ค่อนข้างดีมากค่ะ แล้วก็ใน
ใกล้ถึงวันแต่งงานเข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับคู่ของตู่ ปิยวดีและมาวิน ทวีผลที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคม และจะมีงานเลี้ยงฉลองวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ ล่าสุดมีโอกาสเจอว่าที่เจ้าสาวคนสวยเลยให้อัปเดตงานแต่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ค่อยเรียบร้อยดี คาดว่าจะเสร็จทันวันงาน ส่วนตัวเนี่ยยังไม่ค่อยตื่นเต้น แต่แอบมีเข้าคอร์สเจ้าสาวบ้าง ยิ้มตอบนะครับว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยตามใจทุกอย่างเลยทีเดียว โดยงานวันที่ 20 ธันวาคมเป็นพิธีก็มีทั้งไทยและจีน เชิญแขกมาประมาณ 200 คน ส่วนชุดแต่งงานมี 7 ชุดสำหรับ 2 วัน ยืนยันไม่ได้จัดงานใหญ่โตเอาแค่พอดีครับ
ตอนแรกไม่เคยคิดว่าคืองานเนี่ยจัดเป็น long table ด้วย
อ๋อ
รู้สึกว่าเอ้ยมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกไว้เลยว่าใครจะแต่งงานอย่าจัด long table ค่ะ <laughs> มันยากมากเลยอะการที่เอาใครนั่งกับใครตรงข้ามใคร
อ๋อ
แล้วเราต้อง confirm แขกทุกคนว่าเขาจะมาหรือไม่มา
อืม
มีเรื่องชุดที่ยังต้องปักเพิ่ม
อืม
ยังต้องปักเพิ่มอยู่ตอนงานวันที่ 20 ธันวาคมนี้มี 3 ชุด
อืม
ก็จะมีชุดไทย แล้วก็จะเป็นชุด lunch ตอน long table ค่ะ แล้วก็จะ วันหมั้นมี after party เลย ก็เลยมี
after party เลย
after party เลย
ตั้งแต่ วันมั่น
ใช่ค่ะ ก็เลยมีชุด after party อีกชุดหนึ่ง เขาไม่อยากมีปัญหา เขาก็เลยบอกว่าทุกอย่างอะตามใจเรา ไม่ยาก พยายามทำอะไรให้มันแบบ พอดีพอดี แล้วก็ไม่ลำบากแขกด้วยวันเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ยังคุยกันอยู่เรื่องว่า คืองานธันวาเนี่ยยังคิดว่าได้จัดแหละเนาะ
เออ
แต่ว่างานตอนกุมภาเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่ว่าเราอาจจะมีแบบตัว QR code ซึ่งที่อยู่ในการ์ดแล้วอาจจะแบบเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยยังคุยกันอยู่ว่าสามารถแจ้งใน
อืม
QR ได้เลยไหมคนที่มีการ์ดแล้วสแกนแล้วแจ้งได้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยกำลังให้เขาดีไซน์อยู่อะค่ะ
แสดงว่ามีแผนสำรองเตรียมไว้เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน
มันก็ เป็นจังหวะเดียวกับปีที่แล้วเลยนะ
ครบรอบปี
ก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าก็พร้อมรับทุกสถานการณ์
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ